ครับ วันนี้เมนูพิเศษครับ มาม่า
เป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วครับ กินมาม่าครับ
มาม่าครับ สุดพิเศษครับมีกุ้งด้วยใส่กุ้งใส่กุ้ง จะสุกหรือเปล่าไม่รู้
คือว่าใส่ก้อนครับใส่ก้อนกับใส่น้ำร้อน
ยามสุกพด ว่าจะกินแบบกุ้งเต้นนะ
เต้นเมื่อไหร่กินแล้วก็เต้น
<laughs> มาม่ากุ้งเต้นเอ๋ ไอ้นี่
รู้จักว่ากุ้งเต้นน่ะ
เดี๋ยว
ดันพื้นตบมือตบตีน
อ๋อ
กุ้งเต้น
ไม่เคยกินกุ้งเต้นกินแต่อะไรนะไอ้ทองม้วนนะ
อืมเป็นแล้ว
แหน่ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กุ้งไปด้วยนะเจ็ดแปดตัว เฮ้ เก็บมีเงินจากยี่สิบบาทวะ
ยัง
ให้มานี่นะมันไปซื้อมาม่ากินนะมันอยากกินมาม่านี่
ไอ้มาม่าในห้องไอ้มันเนี่ยล่ะ
บัว
ของผมก็หมดแล้ว มันว่าหมดหายแล้ว ไอโฟน เอ็กซ์ ที
คอยดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวโอ้โห มาม่ายี่ห้อนี้มีกุ้งด้วยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อดูดูกุ้งเป็นตัวเลย มาม่ายี่ห้อนี้มีกุ้งด้วยแชมป์
อะ
มาม่ายี่ห้อนี้ ดูดิ
มีมีมีกุ้งด้วยเหรอ
ดูดิ
อือกุ้งในตู้เย็นนี่เนาะยังมีเหลืออีกเนาะ
กุ้งเป็นตัวเลยมาม่ายี่ห้อนี้สุดยอดเลยครับ
สองพันแต่กินแจกกินเด็กคนนี้
อืม
เออ อย่าพูดเลยกูซ้ำใจ
เราจะทำพิธีกินนะครับ ใครวะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เฮ้ บ้า กินไหมมึง ไม่กินหรอก อือ หวานอยู่ โอ้ตัวกี่ตัวเนี่ย กูเดี๋ยวนั่งหลายตัวแล้วเนาะ
เบิ่ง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 
ฮะ
เบิ่งเมียกิน โอ
โอ้โห
ยนี่แต่เขาดีๆวะ
ส่งมาเยอะๆกว่า
เออ
โอ้โห
สัว สัวจังหูดเลย
ไม่ได้เครื่องผมหรอก
เอาจี คือเปิดไฟนะมะ
เอา มืดแล้ว หรือว่ามีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มาม่ายี่ห้อนี้มีกุ้งด้วยนะครับ อืม อ่าอร่อย อ่า อาหารเที่ยงครับมาม่า เนี่ยลูกน้องนอนรอ น้องมันนอนรอแล้วครับ ซ้ายขวา แต่มันกินไม่ได้หรอกมันไม่รู้ว่ามันเป็นมาม่ามันกินไม่ได้ครับ นี่ครับอาหารเที่ยง ง่ายๆครับ โอเคครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับ